ก็กัดฟรีก็ด้วยนะครับผมก่อนนะครับผมเนี่ยมาครับคลิป รีวิวบัตบันนี่นะครับผมก็เรียกว่า ไงอะเขาไม่ได้ลงคลิปนานเนาะโอเคครับผมก็ มาอ่านที่ยืนในเดฟ้านะครับผมก็สกิลแรกครับ แรงหลบภัยไม่น้อย หืม ไอ้ ไอ้หยอง บัคบันนี่จะกระโดดขึ้นแล้วลงมุดพื้นดินนะครับก็ทิ้งรังไว้ที่ตำแหน่งเดิมและเดินหน้า อยู่ใต้ดินช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ สามารถข้ามผ่านกำแพงและประตูบางส่วนได้นะครับก็ ก็ว่าบางส่วนก็คือบางส่วนจริงๆ <laughs> ในระหว่างเดินหน้านะครับผมจะสร้างความเสียหายต่อศัตรูนะครับ ที่สัมผัสโดนและ เอ่อ ก่อนแต่ละ เวลามุด ดินลง อะไร เออใช่มันถึง เมื่อใช้ skill อีกครั้งกับมุด ออกจากพื้นดินก่อนที่กำหนดและทิ้งโพรงไว้ที่ตำแหน่ง เมื่อศัตรูอยู่ด้านบนของโพรงใดๆจะได้รับความเสียหายและมึนงงเป็นช่วงเวลาเวลาหนึ่งนะครับ จากนั้นแล้วก็โพรงก็หายไปนะครับ เนื่องจากบัคบันนี่ตาบอดทาง อะไรเนี่ย เมื่อมุดลงพื้นดินจะมีโอกาส กลับด้านเพราะหลงทางหากมีฐานะ ฐานะ ฐานะชนะ ฐานะแต่ละชั้นจะเพิ่มเวลา เดินหน้าและลดโอกาสหลงทาง ง่ายๆคือ ถ้ามีโอกาส skill เนี่ย คือมันมีโอกาสที่ว่าแบบ ใช้แล้วมันอาจแบบเดินแบบสลับข้างเออแค่นั้นแหละ แล้วก็ลดความเสียหายตัวเองที่ได้รับช่วงขณะ เมื่อมุดออกจากโพรงนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับเวลสามนะครับเดินหน้าในขณะมุดดิน ได้เร็วขึ้นและฟื้นฟูค่าแข็งแรงต่อเนื่องในระหว่างมุดดินนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ skill passive นะครับผมก็ เออ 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 มันเหมือนแบบตลกอ่ะ หรือไม่ถูกโจมตีนะครับ ได้รับการมองเห็นของเป้าหมายและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาเมื่อเดินทางไปยังเป้าหมายการรบ เป้าหมายระหว่างการประกาศสงครามก็ได้รับฐานะชัยชนะ สามครั้งเพิ่มขีดจำกัดสูงสุด ของชีวิต สูงสุดห้าชั้นและการสูญเสียครึ่งหนึ่ง ของครั้งหลังจากการอ่อนแอฐานะชัยชนะอย่างช่วยเสริมทักษะอื่นๆอืม ไอ้ปั๊บของชัยชนะเนี่ย คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นปั๊บอะไรนะแต่ผมเห็นมันลูกโล่อะเออ แล้วก็เวลสองนะครับ ก็บัคบันนี่มีความยืดหยุ่นสูงและตื่นตัวสูง บางครั้งเขาก็หลบหลีกการโจมตีครั้งต่อไปโดยที่เธอหลบหลีกความเร็วเพื่อรักษาชัยชนะ โอเคครับผมก็เวลสามนะครับ เกิดอะไรขึ้นเพื่อน บัคบันนี่จะสังเกตว่าเป้าหมายใกล้เคียงจะต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ หลังจากสังเกตเป็นเวลาสามวิบัคบันนี่จะทักทายพวกเขาอย่างกระตือรือร้น บัคบันนี่จะประกาศสงครามกับเป้าหมายอย่างกระตือรือร้นและทำให้เกิดการรบกวนทำให้ผลกระทบที่แตกต่างกันไปตามฐานะปัจจุบันของเป้าหมายเพื่อเป้าหมายผลักซีความเร็วในการผลักซีจะลดลงอย่างมากในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เมื่อเป้าหมายถือไอเทมอยู่แต่ไม่สามารถโยนไอเทมได้ระยะเวลาหนึ่ง เมื่อเป้าหมายเคลื่อนที่ก็จะลดลงอย่างมากในช่วงเวลาสั้นๆ เอาจริงนะ มีผมเอาเอามาอ่าน skill แบบก็ยังงงตัวเองอยู่เลยอะง่ายๆคือถ้าบัคบันนี่ครับ คือมันมี stack อยู่นะครับ เออหนึ่งถึงสามนะครับ ก็เดี๋ยวว่าถ้าถึงสามเมื่อไหร่ก็ตามนี้เลยนะ ก็เรียกว่าปาของไม่ได้นี่คือแบบดูน่าลำบากน่าดูเลยนะ โอเคก็แครอทนะครับ ผมก็แครอทเป็นของโปรดของบัคบันนี่อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ และแครอทในมือของเขาสามารถ เอ่อ อะไรวะ เฮ้ย หัวหน้าเกม ทำไมไม่เอา <laughs> โอ้โห ใครจะอ่านออกแบบเนี้ย คือสามารถเลือกกับ เอ่อ แครอทที่แตกต่างได้ก็คือ งานนี้สามารถใช้ได้ใช้ใช้ได้สามอย่างนะ คือแบบแครอทมันสามารถบาร์ได้นะครับ แล้วก็แครอทมันมันสามารถกินได้ครับ แครอทคือแครอทมุซูนะ แล้วก็แครอทดนตรีนะครับ หมายว่าไอ้ดนตรีเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ ไอ้แครอทปลากับแครอททีว่าอะไรพอเข้าใจ คือผมอ่านแล้วมันงงอ่ะ เออ ลูกแครอทฟังลูกดอกแครอทเพื่อสร้างความเสียหายเนี่ย อ่ะ อันนี้ปกติ แต่เราก็หมายสงครามที่ประกาศไว้โดยอัตโนมัติภายในเวลาเวลากำหนด เมื่อมีชัยชนะให้ใช้หนึ่งชั้นเพื่อฝ่าฟังอย่างต่อเนื่อง โอเคครับ แครอทแสงอร่อยนำแครอทออกมากินเพื่อฟื้นฟูพระสุภาพระดับหนึ่ง โอเค อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้เข้าใจ เมื่อ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจว่าอะไร <laughs> เรื่องสองก็ลดคูลดาว เวลาทำความเร็วสั้นลงเหรอ คนอ่านยังงงอ่ะคิดเอา ลูกดอกแครอทใช้จำนวนการฟ้างเพิ่มขึ้นเพื่อชนะ แครอทแสนอร่อยซึ่งเพิ่มความเร็วในการโต้ตอบหลังจากประทานอาหารแครอทดัดลดความก้าวหน้าของชีสไม่ต่ำกว่าศูนย์ เอาเลยนะเป็นตัวละครที่ผมอ่านแล้วรู้สึกงงมากๆนะครับ รู้สึกงงจริงๆอ่ะที่ที่ในตัวเนี้ย ในตัวเนี้ยผมยังแบบเออแบบว่าไงอ่ะ ว่าเออแบบว่าไงอ่ะแบบว่า ไม่แบบ ยังวิเคราะห์ง่ายไฟตัวเนี้ย คือ อะไรอ่ะ เออว่าเออถ้ามันคำอธิบายนี่คือแบบคนอ่านยังงง อย่าไปคิดมากโอเคครับผมก็ไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็ เออก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับก็เดี๋ยวว่าไงอ่ะ เรียกว่าตัวเนี้ยบอกเลยว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ <laughs> แล้วอีกอย่างก็คือตอนเนี้ย คือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมากนะครับ สำหรับเกมนี้นะก็ ง่ายๆอ่ะติดเกมอื่นนะครับ <laughs> ก็เลยว่าฝีมืออาจจะตกลง
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เยอะเลย <laughs> โอเค ก็บัฟมาเนี่ยเนี่ยเอาจริงนะ คือผมอ่ะ เออ ใส่การ์ด
A robot mouse is on site.
เออ พวกตีสตันชนะการโจมตีแล้วก็เล่นเก้าอี้นะครับก็แบบว่า ได้เซตการ์ดมาตรฐานเลยเนาะ โอเค สำหรับบัฟบันนี่เนี่ยก็ผมมาอัพเออ เออมุดแค่เวลหนึ่งนะเอาจริงนะ ก็คิดว่าแบบ เออเวลสองเออเวลสามไม่ค่อย จำเป็นเท่าไหร่นะ
Come chase me if you dare.
เออกินนมก่อน ก็คงการเน้นเอ่ออัพเอ่อ passive ให้มันครบสามก่อนนะครับเพราะว่าแบบ คือหนูโยนของไม่ได้นี่คือแบบมือมันก็ปวดดีนะเออ แต่สแตทมันก็สาม โอเค
I just cleaned this.
คือสมัยเนี้ยคือผมก็ไม่รู้ว่าแมวอ่ะ ส่วนใหญ่เขาเล่นแบบสไตล์ไหนนะเพราะว่าแบบ คือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้แบบ จริงจังอ่ะ อืม
A mouse is on site.
โอเค แล้วก็มีแผนที่จะลงเกมอื่นอยู่นะแต่ว่าแบบ ไม่รู้ตอนไหน <laughs> เพราะปกติก็แบบ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วนะ เออใช่แล้วก็ คลิปเออ ไงวะ โอ้ยอีกแล้ว คลิปเออ โอ้ย เฮ้ยขอขอให้เห็นก่อนได้ไหมเนี่ยเอ้ย อืม โอเค เอาเอา เอา อ๋อคลิปเออปีศาจทอมนะเออ ก็จริงๆก็จะทำ ตอนหลังอยู่แหละแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง โอเคมุดไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนมุดนี่คือแบบหนูจะปาของได้หรือเปล่านะ โอเค คือบัคบันนี่คือแบบ ถ้าเป็นมุดนี่คือแบบก็แบบว่าไงอ่ะ เออ อืม เรียบร้อยครับ
你知道，你知道，这意味着
ฮะ
A mouse has
宣战。
เฮ้ย
been rescued.
ปลาไปยกข้ามไม่ได้ด้วยเหรอข้างล่างอ่ะ เฮ้ยอัจฉริยะเกินไปหรือเปล่า โอ้ยอืมเอาแครอทไปเอาแครอทไป อืมเอาแครอทไป เรียบร้อย แครอทมันอร่อยนะเพื่อน เออเอาอะไรดีเอาเรียกกันแล้วกัน คือไอ้สองอันที่เหลือนี่คือแบบ คือผมไม่ค่อยเก๊กเท่าไหร่อ่ะ เอาแรกพอเยอะ เอาเอา ก็ก็ก็ใช้ได้นี่ <laughs> ดักรอได้นี่เออ
你知道这意味着宣战。
A mouse has been rescued. The mice have picked up some cheese.
อืมเจอรี่สามเสียงก็แบบ เออตีปุนแทนลานนะครับ และอีกอย่างก็คือการที่คือสอง
A mouse has been eliminated.
ก็ เออแบบว่าไงก็แบบ ช่วงนี้ก็ ซีซั่นใหม่แล้วเนาะก็แบบว่า เออ ก็แบบว่าไงแบบ ไม่ค่อยได้เล่นจนแบบเข้าซีซั่นอ่ะเออ อืม เอา แครอทนี่คือปลาแบบงงๆดีนะ อืม แล้วก็ skill แรกมันก็มีโอกาสเออเวลาใช้ skill แล้วมันจะแบบเนี่ยเมานะ แต่ว่าก็ระวังหน่อยนะ โอเค ก็นี่ก็ฮิวแบบปกตินะถ้าเป็นสองก็มีปั๊บแดงด้วยอ่ะ เอา เอา
A mouse has been rescued.
เอา เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนเขาทำดอกอะไรอ่ะ เอา
你知道这意味着宣战。
อะไรของผมเนี่ย อืม ก็ได้อยู่ ไปเลย อ้าวเรียบร้อย โอ้ skill แครอทนี่แบบ
你知道，你知道，这意味着宣战。
มันไม่เหมือนเออ
A mouse has been rescued.
ทัฟฟี่เออ อาร์ พี จี เนาะ
A mouse has been eliminated.
คือแครอทเนี่ยมันจะแบบ
发生什么事了，伙计？
รับแตกแบบต้องใช้หมดก่อนถึงจะ cooldown นะครับ เรียกว่าค่อนข้างที่จะอยู่ แบบแบบแบบว่าไงแบบมันจะขัดนิดนึงอ่ะ อ๋อพยายามหน่อยนะครับ คือน้ำยาขวดแรกเลยมั้ง ยังไม่ไม่ได้ดื่มเลยอะ ตอนนั้นตานี้เจอบอทแบบมันก็ชิวๆนะครับ อืมเรียบร้อยเรียบร้อย
你知道，这意味着宣战。
เวลาที่อยู่ใกล้ๆมันอย่างเงี้ย <laughs> อีกสักพักนะครับ ก็แบบว่า โอ้ เดี๋ยวเลยพูดคัน เป็น skill ที่แบบ ค่อนข้างที่จะกวนหนูได้ดีนะครับตอนที่หนูรวมกันนะครับ โอเคครับผมก็เอ่อ ตอนที่แบบ แล้วก็เออใช่ แล้วก็ปั๊บนะครับผมก็ เอ่อที่เกียร์ passive นะชนะนะครับก็เรียกว่าอ๋อไม่รู้ว่ามี buff อะไรบ้างนะ ก็เรียกว่ามีลูกโล่นะครับ แล้วว่าไอ้ข้างล่างก็ อ่านไม่ออก นะ ก็ไม่สามารถ stun ได้อันนี้ก็กด ไม่สามารถเออเครื่องที่ได้ช่วงเวลาสั้นๆไม่ลง อย่าไปคิดมากโอเคครับผมก็ ตัดไปช่วงแบบเออ หนูบินเลยดีกว่า โอเคครับผมก็ขอตัวคลิปนี้แค่นี้ครับผมก็ มีประมาณนี้ก็ถ้าพูดติดขัดอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยกันนะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับ